สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ กินไปเรื่อยกับ
กินไปเรื่อย แม่ออด
แม่ออนะคะแม่จี้มากินแทนก่อนเพราะว่าแม่ออ
วันนี้แม่จี้มากินแทนนะ
กำลังปรุงอาหารอยู่เนาะ เป็นแบบน้ำยา
น่ากินมาก
วันนี้เป็นเกียรติค่ะ มีแม่จี้มาด้วยค่ะวันนี้
เป็นเกียรตินะ เดี๋ยวขอชิม
เกียรติของช่องนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
อันนี้มันได้นะแต่มันจืดไปหน่อยอ่ะ
มันจืดไปใช่ไหม
เหมือนต้องรอพริกป่นนะเธอ เข้าใจปะ
มาแล้วจ้า
อันนี้ของคุณแม่นะคะ
กินสองจานนะแม่หนู
เออ
แล้วก็
แต่ไม่เป็นไรหรอกแม่เธอสายออกกำลังกาย
อันนี้ขนมจีนน้ำยาอะไรพี่จี้
เนี่ยกะทิกับน้ำพริก
น้ำยากะทิกับน้ำพริกเนี่ยปนกัน
เดี๋ยวพี่จี้ก็จะบอกเองแหละว่าอร่อยหรือไม่อร่อย
พี่จี้บอกว่าจืดไปค่ะ
ตายห่าละไปเอาพริกนะ
ไม่มีพริกน้ำปลาพี่จี้มีนะ
มี
พริกป่นเนี่ย
พี่จี้ มีไปขอดิ
อืม
ตั้งแต่พริกป่น
แล้วก็คุณแม่ทานหลายอย่าง
อืม แต่หมูคั่วเกลืออร่อย ไอ้กะเพราอร่อย
ต้องขอบคุณพี่ๆมากเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ที่เข้ามากดติดตามนะคะฝากช่องกินไปเรื่อยแม่อ๊อดด้วยนะคะ
อันนี้อร่อย
โบวี่ไม่ได้ทานเพราะโบวี่ กิน
โอ้ข้าวผัดปู
อาหารเป็นพิษไปค่ะ มาทานที่โรงพยาบาลรามนะคะ ปกติก็จะทานในครัวนี้นะคะ ครัวเอ็ม แต่ว่า เขาปิดปรับปรุงก็เลยมาขายข้างนอกนะคะ
อร่อย
มาเยี่ยมพี่
เออ
ดีป้าพี่จิ
เขาทำอาหารโรงพยาบาลสำหรับคนไข้คนป่วยกินร่สชาติมันก็เลยจะแบบ
ใช อีกแบบหนึ่ง
อืม
เออก็เออเข้าใจปะเขาถึงต้องมีพริกป่นแล้วก็พริกทอดอะมา
ไม่ได้รสจัด มัน ก็แล้วแต่ว่าใครจะปรุงเพิ่ม
ใช่เข้าใจปะ
อันนี้
ไม่เอาท้องหนู
อร่อย
ปวดท้องอะหนูไม่อยาก
อร่อย ลองชิมดู ไม่ได้ใส่ฟันใช่ไหมอันนี้อร่อย อยากชิมไหมฉันจะตักให้
อยากชิมคำหนึ่งหมูทอด
เอาอะไร เอออร่อย
หมูทอดคำหนึ่ง
อืมช้อนนี้ไม่ได้ใช้
เออพอรู้เรื่อง
อร่อยหมูทอด
เห็นไหมล่ะ เห็นไหมล่ะโบยังไงแล้วล่ะโบ
พลาดแล้วนะ
รสชาติแบบคลีนๆนะพี่จี้ไม่ต้องปรุงอะไรเยอะนึกออกว่า
อืม อือหือ
อร่อยของเราคือต้องอร่อยแบบนี้นะ
อือหือ
ถ้าปรุงเติมอะไรอย่างเงี้ยมันก็ หนูไม่หนูท้องหนูไม่
คุณสาวผักมาเพิ่มมาเธอกินด้วยเหรอ
กินกินหมดแน่
เหรอ
อืม
รู้จักแม่น้อยไปแล้วค่ะ กินข้าวเหนียวไปด้วยโอ้โหนะไม่กิน
จริงเหรอ
ข้าวเหนียวอะไรนะ
ข้าวเหนียวแดง
หวานก็อยู่ในถุงน่ะ
มีขนมหวานด้วยนะคะซื้อมาที่คลองจันทน์
อือหือเธอต้องใส่พริกป่นเพิ่มจริงเธอกับพริกทอดอ่ะอร่อยเลย
อืม รสไก่
ต้องทำคลีนไงให้คนป่วยไง
ใช่ค่ะ
อืม ยังไงอะ พยาบาลแจ้งว่าเห็นคนไข้มาเดินเล่นแล้วนะ
เออแพ้มากเลยอ่ะคนไข้อ่ะ
<laughs> คนไข้น่าจะอยู่โรงพยาบาลอื่นนะพูดถึงน่าจะอยู่ศรีธัญญามากกว่านะหมอนะ
เห็นคนไข้มาเดินเล่นแล้วว่าทำไงดีอะจี้
แต่ว่าแบบ ใส่พอใส่น้ำเกลือได้อะไรได้ไง
ของเขาถอดเลย
ได้ มาใส่บา
แล้วมันใส่ใหม่
คือขาดอะไรรู้ป่ะ มันขาดหัวปลีค่ะ
เออหัวปลี
ผักอะมันขาดอย่างเดียวขาดหัวปลีอ่ะ
อืม น้ำพริกต้องมีหัวปี
อืมเนี่ยมันขาดอย่างเดียวนะที่กินแล้วอะ
น้ำ อันนี้ต้องใช้กับหัวปลีนะ
อือหือ
กินกับหัวปลี
อือหือ ขาดหัวปลีนะคะ
มันก็นี่เลยไงคะเดี๋ยว เนี่ย
อืมใช่
คือใส่เฉยๆนะก็ไม่ได้กิน
กิน
กินสิ
เดี๋ยวต้องกินถ้ามันจืดอ่ะ
อืม
กินไม่ได้นะอยากกินพริกเหมือนกันแต่ว่ากินไม่ได้
น้ำซุปอร่อย
ใส่พริกทอดอร่อยกว่า
เนาะ
ใช่มันต้องกินข้าวพริกทอดพริกอันนี้มันไม่เข้า
อืม อือหือ
ต้องข้าวพริกทอดนะ
อืมเดี๋ยวเอาพริกทอดมา
พริกอย่างนี้ก็ได้
ไม่ได้
ข้าว
เผ็ดดี
มันจะไม่ร้อนเหมือนพริกทอด
ข้าว ใช่มันไม่ชอบ
พริกนี้มันดรอปไปแล้วเพราะว่ามันสุกไปแล้ว
อือหือ
แต่พริกทอดอะมันจะแบบโอเคนะพี่จีนะ
อือหือ
เนาะ
จะร้อนแรงอ่ะ
ใช่
ฮะ เดี๋ยวพริกทอดมาอร่อยมาก
เผ็ดใช่ไหม เผ็ดดูรู้เลยว่าเผ็ด เพราะว่า กินแล้วมันมีรสชาติ
อืม
แล้วเผ็ดร้อนนะ
เดี๋ยวพริกทอดมาให้
มันกินแล้วค่ะช่วยหน่อย
แล้วมันท้องมัน
จะได้หมด มันต้องมีอาหารเข้าไป
หมดหนึ่งจาน ต่อได้อีก
ต่อได้อีก
ไม่ต้องกินพริกทอด
ใช่
รับรอง
ลองลอง
เดี๋ยวแกก็
มันหวานฉันชอบ สงสัย เผ็ดอย่างนี้ต้องนิมนต์เอาออกละ
<laughs> ก็พริกทอดมันเผ็ด
เออ
ใช่
โดนพริกทอดไปละโอเค
ใช่ยกรถตอนคุณชอบเลยจบเลย
ใช่
นี่ไงกัดอย่างเงี้ย
เขายังชอบเลย
เผ็ดแล้วใช่ไหม
อร่อยอร่อย
ใช่ เนี่ยฉันจะมากินงับเลย
มันหวาน
แล้วกินทอดแล้วก็จบเลย
ถึงไหม
โอเคเขามาเยอะไปเปล่า
ไม่ ก่อน
อันนี้อันมีนะ
ไม่เอาอะไรแล้วไม่อยากกินอะไรเลย
เออไม่อยากแล้วว่ากินมาก อะไรอะ อะไรจ้านี่กำลังหมอกำลังปรึกษาหมออยู่ว่าจะต้องตัดเท้าอยู่หรือเปล่าอยู่ด้วย อะไรนะ
เอามาเอามา
เอามา กำลังปรึกษาหมออยู่ไงว่าจะต้องตัดขาหรือเปล่า
คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณพี่ๆที่เข้ามารับชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
เออ เออกินข้าวกันอยู่กำลังไป
ฝากช่องด้วยนะคะกินไปเรื่อยแม่อ๊อดค่ะสวัสดีค่ะ
กินข้าวที่ฟู้ดข้างล่างเนี่ย